สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์กันแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่อะไรคะ ศุกร์วันที่ 17 เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ สัปดาห์นี้คือวันสุดท้ายของหน่วยนี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยที่ 14 หน่วย ดินหินน้ำน่ารู้นะคะ เรื่อง ประโยชน์จากธรรมชาตินะคะว่าธรรมชาตินั้นจะมีประโยชน์กับเราอย่างไรนะคะ
ประโยชน์จากธรรมชาตินะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ที่ได้จากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น ดินมีความสำคัญต่อดำรงชีวิตของคน สัตว์ และพืชนะคะ เป็นแหล่งเพาะปลูก ซึ่งทำให้เกิดผลทางผลิต อาหารแก่คนและสัตว์ และเป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ และคนอย่างเราด้วยนะคะ ต่อมานะคะคือน้ำมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตต่างๆนะคะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การปลูกพืชผักและการทำอุตสาหกรรมเป็นแหล่ง ใช้พลังงานผลิตกระแสไฟฟ้าก็ได้ด้วยนะคะ เราควรใช้น้ำ อย่างมีคุณค่านะคะ น้ำยังสามารถ มาดื่ม มาอาบ มาทำความสะอาดชำระร่างกายได้อีกนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือชุดบูรณาการปฐมวัยธรรมชาติรอบตัวเล่มสีเขียวเล่มนี้ขึ้นมานะคะ
และเปิดมาหน้าที่ 25 นะคะ ก็จะพบกับ กิจกรรมที่ 5 นะคะ ประโยชน์จากน้ำและดิน ให้เด็กๆสังเกตภาพ A และ B และกากบาททับภาพที่แตกต่างกัน 7 ตำแหน่ง กาลงในภาพ B นะคะเด็กๆลองสังเกตดูซิว่า 2 ภาพนี้ตรงไหนนะที่แตกต่างกัน ก็ให้เด็กๆกากบาทตรงจุดนั้นนะคะ